เยอรมนีเองเนี่ยถ้าฟังแนวคิดของแองเกลาเมเกิลเนี่ยเธอพูดไว้ชัดเจนเลยว่าการประกาศตัวเป็นศัตรูรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องโง่เง่า พอไป sanction รัสเซียเนี่ยคนเดือดร้อนคือกลายเป็นเยอรมันเยอรมันเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าไม่ได้พลังงานถูกๆนะครับทั้งๆที่ต้องการอยากจะซื้อแต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็การประกาศตัวเหล่านี้มันก็ทำให้เสียผลประโยชน์โดยที่รัสเซียเองเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปตัดเรื่องการส่งแก๊สขายเลยนะเพียงแต่ว่าทางฝ่ายนาโต้ไปตั้งสมมติฐานเองว่าถ้าไปซื้อแก๊สรัสเซียรัสเซียก็จะเอาเงินเหล่านั้นมาใช้ในการทหารแล้วก็ไปโจมตียูเครนขณะเดียวกันไอ้เศรษฐกิจของยุโรปมันก็ตกต่ำไปเรื่อยเพราะว่าไม่ได้พลังงานถูกๆจากรัสเซียนั่นเองผลประโยชน์ที่จะได้รับการตอบสนองไม่เป็นศัตรูกับรัสเซียนั่นก็คือมีการพัฒนาไอ้ท่อแก๊สอย่าง Nord Stream 1 Nord Stream 2 ใหม่แล้วก็ซื้อแก๊สหรือว่าบริโภคแก๊สไปเนี่ยก็จะเป็นบันไดขั้นต้นโดยที่ยังไม่ต้องลาออกจากนาโต้โดยที่ยังไม่ต้องลาออกจาก EU เพียงแต่ว่าไม่มีท่าทีที่จะสนับสนุนนโยบายที่จะไปรุกรานรัสเซียหรือว่าไปสนับสนุนยูเครน
นอกจากจุดที่กรีนแลนด์แล้วนะคะ อยาก สะท้อนมุมมองของอาจารย์นะคะ ในจุดสงครามของรัสเซียยูเครนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นสมรภูมิที่ตอนนี้กำลังจะเข้าถึงจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ การเข้ารับตำแหน่งของคุณทรัมป์จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ จากที่ประกาศไว้ด้วยว่าจะยุติสงครามนี้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ แม้ว่าตอนนี้ท่าทีของคุณทรัมป์จะไปแข็งกร้าวจุดอื่น แต่ว่าเขาก็ยังดูไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนเกี่ยวกับรัสเซียยูเครนนะคะ อาจารย์สมชายมองว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ ที่คุณทรัมป์เข้ามา สมรภูมินี้จะเปลี่ยนทิศทางได้จริงๆหรือเปล่านะคะ จะสิ้นสุดจะยุติได้จริงไหมคะอาจารย์คะ
ประเด็นแรก 24 ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยประเด็นที่2เวลานี้ก็ยังไม่สามารถจะได้รับ consensus หรือได้รับการรับรองไม่ว่าจะเป็นจากด้านเซเลนสกี้หรือจากด้านปูตินคือทางด้านรัสเซีย นะครับแล้วเขาก็ยังรบกันอย่างดุเดือด แม้ว่ารัสเซียจะลุกคืบหน้าแต่ก็ลุกคืบหน้าอย่าง ช้าๆนะครับแต่ว่าก็ยึดเมืองสำคัญสำคัญได้ไปเรื่อยๆในทางทหารและรวมทั้งฐานยูเครนที่ส่งเข้าไปในคูชก็ถูกทำลายลงเหลือไม่มากแล้ว ยูเครนตอนนี้ทำได้ก็คือการก่อวินาศกรรมส่งโดรนส่งขีปนาวุธไปโจมตีทั้งเบลโกรดมั่งในแคว้นอื่นๆด้วยก็ทำได้แค่นั้นแต่ว่าในด้านภาคพื้นดินเนี่ยรัสเซียก็ลุกคืบหน้ายึดไปเรื่อยๆคนที่มาเป็นตัวแทนจะเจรจาไกล่เกลี่ยคือ General Keith Kellogg เนี่ย ก็จริงๆก็เป็นสายเหี่ยวเนาะ ผมก็มองว่าไม่น่าจะทำการเจรจาเรื่องการ สงบศึกหรือว่าสันติภาพได้อย่างที่จะเป็นที่หลักประกันได้ เพราะข้อหลักประกันทั้งสองด้านเนี่ยด้านหนึ่งทางฝ่ายสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะบลิงเกนก็ทิ้งทวนเอาไว้ให้เป็นคิดว่าหลักประกันที่แท้จริงสำหรับยูเครน ว่าจะไม่ถูกรัสเซียรุกรานก็คือการที่ต้องยอมให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ซึ่งตรงนี้น่ะมันคือจุดสำคัญที่รัสเซียยอมไม่ได้แน่นอนนะครับส่วนรัสเซียก็เรียกร้องหลักประกัน ซึ่งสหรัฐเคยสัญญาไว้ตั้งแต่มีการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะครับทลายกำแพงเบอร์ลินคือจะไม่ขยายตัวนาโต้เลยแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้รักษาสัญญาขยายไปจนปัจจุบัน รัสเซียบอกเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นเงื่อนไขพิเศษเลย ขอให้ รักษาสัญญาเดิมก็แล้วกันก็ปรากฏว่าอันนี้ก็หงายเก๋งแล้วก็ทำไม่ได้จะถอนกำลังนาโต้จากดินแดนยุโรปตะวันออกที่เข้ามาเป็นสมาชิกได้หรือก็เป็นไปไม่ได้เพราะงั้นเงื่อนไขเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคสำคัญแล้วที่คุยกัน ยากจะรู้เรื่อง จึงมองไม่เห็นว่าทรัมป์จะมีไม้เด็ดอะไรที่จะทำให้ มีการเจรจาสันติภาพกันได้นะครับสุดท้ายนี่ก็จะกลับไปไอ้หลอบเดิมซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนก็เชื่อว่า สหรัฐเองก็อาจจะต้องดำเนินการส่งอาวุธให้ยูเครนต่อไปและให้รบกับรัสเซียไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่ามันก็บั่นทอนทางด้านเศรษฐกิจนะครับถ้าเรามองในแง่ นี้คือเศรษฐกิจของรัสเซียก็ย่ำแย่ด้วยเศรษฐกิจยุโรปก็แย่นะครับจากภัยสงครามเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็แย่เพราะต้องส่งอาวุธส่งอะไรมาถึงแม้ว่าจะให้เป็นเงินกู้ก็ตาม มันก็ยังไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาอย่างยิ่งทุกวันนี้ยุโรปก็ suffer มากจากการที่ไป sanction และไม่ใช้พลังงานจากรัสเซีย ล่าสุดก็ที่ยูเครนประกาศงดไม่ให้ส่งผ่าน ยูเครนไปเนี่ยก็ทำให้หลายประเทศเดือดร้อนเช่น มอลโดวา ทรานนิสเตรียนะครับหรือแม้แต่ ประเทศอย่าง สโลวาเกีย นะครับหรือออสเตรียนี่ก็เดือดร้อนในเรื่องนี้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ยถึงแม้ว่าจะประกาศ sanction หรือว่าปิดกั้นท่อแก๊สทั้งหลายเนี่ย แต่ยุโรปก็ยังต้องซื้อแก๊สจากรัสเซียอยู่ดีแต่บางทีซื้อผ่านคนกลางก็ราคาก็แพงขึ้น หรือถ้าต้องไปซื้อจากสหรัฐมันก็แพงกว่าหลายเท่าถึง5เท่าทีเดียว อันนี้ก็เป็นปัญหายุโรปเยอรมันเศรษฐกิจที่ตกต่ำทุกวันนี้ก็เพราะ ไปหลงลมเชื่อยุโรปเชื่อสหรัฐแต่แหละเรื่องการตัดท่อแก๊ส ทำให้เกิดเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงและพรรคการเมืองคือในโชว์ก็ตกกระป๋องละก็จะต้องมีพรรคใหม่ขึ้นมาซึ่งอาจจะเปลี่ยนท่าทีใหม่ เยอรมันอาจจะออกจากนาโต้และเข้าเป็นพันธมิตรกับรัสเซียคือหมายความว่าเปิดสัมพันธ์ที่ดีเพื่อใช้แก๊สราคาถูกเพื่อในการพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของความเปราะบางของการดำเนินการของนาโต้เพราะทรัมป์นี่เรียกร้องอยู่แล้วว่า
อืม
จะต้องให้ขึ้นงบสนับสนุนนาโต้เนี่ยถึง 3% ของ GDP ตั้งแต่เดิมเนี่ยเงื่อนไขของนาโต้ที่แค่ 2% ก็หลายประเทศก็ยังไม่สามารถจะให้ได้ถึงขนาดนั้น บางประเทศนี่ก็ยังจ่ายไม่หมดเลยยังผ่อนชำระแค่ไม่ถึง 2% ด้วยนะครับแม้แต่ประเทศเจริญอย่างเนเธอร์แลนด์ก็ยังจ่ายไม่ครบ เพราะงั้นแต่ประเทศจนๆยุโรปตะวันออกจะทำอย่างไรถ้าทรัมป์บอกว่าต้องจ่าย 3% ของ GDP เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นความขัดแย้งกับภายในตัวของมัน อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมมองว่าสงครามยูเครนคงจะยุติกันไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าเงื่อนไขในการตกลงกันเนี่ย มันยอมรับกันไม่ได้ทั้งสองฝ่าย นะครับนอกจากจะต้องปล่อยให้มันรบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆซึ่งผลก็คือมันกระทบกระเทือนต่อเศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและเศรษฐกิจโลกทีเดียวครับ
อย่างเคสของเยอรมนีนะคะที่ก็ ทุกข์ทรมานนะคะจากต้นทุนราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะคะถึงขั้นอาจจะทำให้เป็นร่องรอยความขัดแย้งที่อาจารย์สมชายตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่สามารถอยู่ในกลุ่มได้อีกต่อไปนะคะเพราะว่าอาจจะต้องการไปจับมือรัสเซียเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานที่ต้นทุนที่ดีขึ้นนะคะถูกลงมันเป็นไปได้ ในความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนคะมันดูเหมือนว่ามันยังมีสิ่งที่เป็นเรื่องของสมดุลอำนาจที่จะต้อง balance นะคะนอกเหนือจากเรื่องของค่าครองชีพของประชาชนแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของความมั่นคงการจับมือร่วมกันระหว่างกลุ่มในยุโรปด้วยกันเองนะคะอาจารย์คะ
คือเยอรมนีเองเนี่ย ถ้าฟังแนวคิดของ แองเกลาเมเคิลเนี่ยเธอพูดไว้ชัดเจนเลยว่าการประกาศตัวเป็นศัตรูรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องโง่เง่า นะครับ จริงควรจะเป็นมิตรกับรัสเซีย ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ทำไมยุโรปเนี่ย ถึงได้ มีท่าทีที่อะไรอะเรียกว่าไม่เป็นมิตรกับรัสเซียเนื่องจากถูก propaganda ในระดับประชาชนนะครับมากว่ารัสเซียนี่คือภัยคุกคามที่จะมายึดมีการพยากรณ์ในปี 2526 อะไรเนี่ยรัสเซียจะมาถึงเบอร์ลินก็มีการสร้างความกลัวนะเรียกว่าสร้างรัสโซโฟเบียให้กับประชาชนระดับล่าง ส่วนระดับบนเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน ซึ่งยกเว้นอังเกลาแมร์เคิลนะซึ่งเป็นคนที่ มีอะไรอ่ะมีทัศนคติมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเททำให้เยอรมันอย่างจริงจัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเยอรมันซึ่งเวลานี้ก็ มีแนวโน้มออกมาชัดเจนแล้วฝ่ายขวาจัดกำลังมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะครับแล้วถ้าฝ่ายขวาจัดซึ่งมีแนวคิดในทางชาตินิยมเนี่ย ก็อาจจะทำให้เยอรมันประกาศตัวที่ว่าถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนาโต้ได้นะครับเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่ถูกบีบคั้น นี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เยอรมันจะถอนตัวมาเพราะว่าอเมริกาไปตั้งฐานทัพไว้มีกำลังทหารตั้งหลายหมื่นในนั้นแล้วก็ยังติดตั้งขีปนาวุธอีก จะถอนออกไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็จะต้องคุยกันเยอะแหละนะครับแต่ว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับการ ตอบสนองจากการที่เป็น ไม่เป็นศัตรูกับรัสเซียนั่นก็คือมีการพัฒนาไอ้ท่อแก๊สอย่าง Nord Stream 1 Nord Stream 2 ใหม่ นะครับแล้วก็ซื้อแก๊สหรือว่าบริโภคแก๊สไปเนี่ยก็จะเป็น บันไดขั้นต้นโดยที่ยังไม่ต้องลาออกจากนาโต้โดยที่ยังไม่ต้องลาออกจาก EU เพียงแต่ว่าไม่มีท่าทีที่จะสนับสนุนนโยบายที่จะไปรุกรานรัสเซียหรือว่าไปสนับสนุนยูเครน ผมว่าถ้าเยอรมันดำเนินการแค่นี้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับที่จะเกิดขึ้น
แล้วคือในความเป็นจริงนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมันกับรัสเซียเนี่ยเขาแน่นแฟ้นแค่ไหนไว้ใจกันได้มากแค่ไหนคะนอกจากการพึ่งพากันการซื้อขายพลังงานกันนะคะอาจารย์
มันก็ต้องเริ่มต้นด้วย ผลประโยชน์อะครับคือไอ้ความไว้วางใจในเรื่องอื่นเนี่ยมันจะตามมาเองแต่ว่าเรื่องผลประโยชน์ถ้ามีการซื้อขายกันในช่องทางปกตินะเลิก sanction ซื้อแก๊สราคาถูกขายสินค้าหรือว่าแม้กระทั่งไปลงทุนความจริงเยอรมันก็เตรียมจะไปลงทุนจำนวนมากเลยในรัสเซียนะครับในโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ซึ่งมีfacility พร้อมแล้วก็แรงงานก็ราคาถูกกว่าในยุโรปนะครับก็เตรียมไว้หมดแล้วแต่พอ sanction ก็ถอนการลงทุนมาเนี่ย แล้วก็ความสัมพันธ์แต่เดิมในสมัยแองเกลาแมร์เคิลซึ่งแกก็อยู่เยอรมันตะวันออก แกก็คุ้นเคยและเคยรู้จักกับปูตินเป็นการส่วนตัวด้วยเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วยได้แต่ทีนี้ปัจจุบันแกไม่ได้มีอำนาจแล้วไง ก็ขึ้นกับคนรุ่นใหม่ละ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์เหล่านี้ได้อย่างไรแต่ว่าที่มันเห็นก็คือว่า พอไป sanction รัสเซียเนี่ยคนเดือดร้อนคือกลายเป็นเยอรมัน เยอรมันเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าไม่ได้พลังงานถูกๆนะครับทั้งที่ต้องการอยากจะซื้อ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อ นะครับแล้วก็การประกาศตัวเหล่านี้มันก็ทำให้เสียผลประโยชน์โดยที่รัสเซียเองเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปตัด เรื่องการส่งแก๊สขายเลยนะเพียงแต่ว่าทางฝ่ายนาโต้ไปตั้งสมมติฐานเองว่าถ้าไปซื้อแก๊สรัสเซียรัสเซียก็จะเอาเงินเหล่านั้นมาใช้ในการทหารแล้วก็ไปโจมตียูเครน นะครับ ขณะเดียวกันไอ้เศรษฐกิจของยุโรปมันก็ตกต่ำไปเรื่อยเพราะว่าไม่ได้พลังงานถูกๆจากรัสเซียนั่นเองครับ
แต่ถ้าถึงขั้นจะหันหลังจากนาโต้นะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางการค้าก็ตามกับทางรัสเซียนะคะเยอรมนีก็จะต้องแลกกับ ความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานกับนาโต้ด้วยกันเองแล้วก็สหรัฐหรือเปล่าคะซึ่งดูเหมือนว่าจะพึ่งพากันในทางเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงมากอยู่ทีเดียวนะคะ
คือเวลาเนี้ย นาโต้เองก็ไม่เป็นเอกภาพนะ ก็เริ่มขัดแย้งกันในเรื่องนี้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องแก๊สโดยเฉพาะเป็นหลักอันนี้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยผมก็ไม่ได้พูด ถึงว่าต้องแตกหักกันหรือขัดแย้งลาออกจากนาโต้หรือว่าลาออกจากEUแต่ว่า อาจจะ มีเสียงซึ่งเยอรมันก็ถือว่าเป็นประเทศสำคัญเหมือนกันในการที่จะ สร้าง สร้างความ เปลี่ยนแปลงในทางนโยบายหรือแทนที่จะไป sanction ก็ซื้อแก๊สไปตามปกติส่วนเรื่องปัญหายูเครนก็ค่อยๆดำเนินการไปอย่าไป สนับสนุนให้มันเกิดการรบพุ่งให้มีการเจรจากันอย่างเงี้ยเยอรมันมีสิทธิ์มีเสียงที่จะทำได้นะครับ ส่วน ท่าทีของ ยุโรปทั้งหมดเนี่ยเดิมที่ต้องฟังสหรัฐเนี่ยเพราะว่า ยุโรปเนี่ยพึ่งพาสินค้าที่ส่งออกไปขายในสหรัฐจำนวนมาก แล้วก็ถูกเรื่องนี้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เยอรมันเองเนี่ยเดิมเนี่ยแองเกลาเมเกลเนี่ยเคยเตรียมจะไปลงทุนในรัสเซียอยู่แล้ว ปรากฏว่านักธุรกิจทั้งหลายถูกอเมริกาขู่ว่าถ้า อยู่ไปลงทุนในรัสเซียมากๆเนี่ยก็จะตัดการค้าหรือว่าขึ้นภาษีกับพวกอยู่ทำให้นักธุรกิจเหล่านั้นหันหน้าหนีไปจากแองเกลาเมเกลที่ซึ่งอุตส่าห์ไปคุยมาแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ทรัมป์มีนโยบายที่จะปิดกั้นด้วยซ้ำใครที่ค้าขายเกินดุลเนี่ยทรัมป์ขึ้นภาษีหมด เพราะงั้นยุโรปเองจะไม่ได้ผลประโยชน์เท่านี้เพียงพอยุโรปเองก็ต้องหันมาพึ่งลำแข้งของตัวเองผมว่าตรงเนี้ยในแง่นโยบายเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะแปลกแยกออกไปได้ จากนโยบายที่เรานโยบายความร่วมมือทางความมั่นคงหรือการทหาร นะครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยการเผชิญหน้ากันเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกันทั้งสองฝ่ายเลย
สุดท้ายนะคะ จุดที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกันจาก ประเด็นของสงครามรัสเซียยูเครนค่ะอาจารย์ที่พื้นที่ของเกาหลีเหนือนะคะ ล่าสุดทางอเมริกาก็ออกมาบอกว่าการที่เกาหลีเหนือนั้นส่งกำลังมาร่วมรบในรัสเซียเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเพิ่ม ศักยภาพในการทำสงครามนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเฝ้าระมัดระวังแล้วก็จับตา ขณะที่ 2-3 วันก่อนหน้านี้เราก็เห็นเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเด็นเรื่องของเกาหลีเหนือ ในจังหวะนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามีข้อสังเกตอะไรหรือเปล่าในการ action หรือว่าในการขยับตัวของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเกี่ยวข้องกับสงครามรัสเซียยูเครนในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ
คือการที่เกาหลีเหนือส่งทหารมา ช่วยรัสเซียรบโดยเฉพาะภายในประเทศเนี่ย มันก็เป็นสิทธิของเขาอะเพราะเขามีสนธิสัญญาร่วมมือกันทางทหารระหว่างรัสเซียกับ เกาหลีเหนือนะครับก็ดูแม้แต่กลุ่มนาโต้เนี่ยยังแอบส่งทหารเข้ามาช่วยยูเครนเนี่ยโดยสวมเครื่องแบบยูเครนเนี่ยมันก็มีจำนวนตั้งเยอะแยะเพียงแต่ไม่ประกาศเป็นทางการทหารสหรัฐก็มี นะครับเอาเถอะเรื่องนั้นเป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่า ทหารเกาหลีเหนือได้มาร่วมรบในสงครามเนี่ยทำเขามีประสบการณ์มากขึ้นในการทำสงคราม อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์มากขึ้นจริง แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างล่อแหลมตอนนี้แล้วไม่คนไม่ค่อยได้สนใจก็คือความขัดแย้งในเกาหลีใต้เอง ซึ่งท่านประธานาธิบดีเนี่ยท่านประกาศกฎอัยการศึกและท่านก็ไม่ยอมลงจากตำแหน่งแล้วก็พยายามยื้อในหลายๆประเด็นล่าสุดเนี่ยศาลออกหมายไปเนี่ยก็มีกองกำลังทหารออกมาปกป้องนะครับไม่ให้ เข้าถึงตัวประธานาธิบดีได้ซึ่งมีแนวโน้มเขาอาจจะใช้กำลังทหารเข้ายึดอำนาจที่ทหารในเกาหลีใต้เนี่ย ส่วนใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ อันนี้ประเด็นนี้มันอาจจะเกิดทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นได้นี่ยังโชคดีที่ว่าเกาหลีเหนือยังไม่แสดงท่าทีอะไรนอกจากทดลอง ขีปนาวุธนะครับหรือทดลองอาวุธนิวเคลียร์ ถ้าเกาหลีเหนือแสดงท่าทีอะไรมาความขัดแย้งจะยิ่งบานปลายแล้วใน ประธานาธิบดี ยองอะไร ยองซุกเนี่ยนะครับคิมอันนั่นแหละก็จะถือโอกาส ในการ บริหารประเทศแบบโดยใช้ระบบเผด็จการในการควบคุมเพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ของเกาหลีใต้เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเป็นปฏิปักษ์เกาหลีเหนือเขานี่แนวโน้มเขาอยากให้มีการรวมชาติจะตายเพื่อเกาหลีจะได้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคด้วยซ้ำ